สวัสดีครับผม อ้าวพี่น้อง คลิปนี้ก็เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยพี่น้อง ฝนตกชั่วโมงเดียวก็บ่ตกซ้ำพี่น้องเอ้ย เหือ เอาผานเกล็ดมาลากอีกพี่น้อง มันเป็นก้อนโคโลเคเลโพดผัว ปลูกบ่ได้ ก็เลยต้องเอาผานพวงมาลากพี่น้อง พุ้นน่ะ ดินก็ผุดีอยู่พี่น้อง ดินก็ผุดีอยู่ พุ้นละพี่น้องผัว ปลูกพุ้นละ ปลูกไม้เบิดเนี่ยพี่น้อง จ่งไว้อยู่ประมาณจักไร่สองไร่นี่ล่ะพี่น้องเนี่ย พุ้นรถไถคันหนึ่งก็ไถอยู่ฝั่งพุ้นพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็เงียบหายไปเลยพี่น้องเอ้ย รอให้ปลูกอ้อยตายแล้งบ่พี่น้อง ขี้ฝุ่นก็ยังไงอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ไถกบเสมอกันดีจังพี่น้องเอ้ย ยอดพี่น้อง สุดยอด เบิ่งก้อนขี้ไถพี่น้องเอ้ย ถืกฝนเทื่อเดียวหนึ่งพี่น้อง หม่องใดก้อนใหญ่ก็สิได้ไถสองเทื่อพี่น้องเนี่ย ก้อนที่ปลูกอ้อย มื้ออื่นว่าสิให้คนงานมาหว่านเกลือเนี่ยพี่น้อง หว่านเกลือแล้วค่อยปลูกพี่น้องเนี่ย เอาให้พี่น้องมาหว่านเกลือก่อนมื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นเอาให้คนงานมาหว่านเกลือก่อน หว่านเกลือไปเลยเนี่ยพี่น้อง คือบ่อ้อมไปพุ้น อ้อมไปพุ้น มึงแน่ก้อนขี้ไถเบิ่งพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกจักเทื่อก็ไถ ไคอยู่มันเข้าพี่น้องพุ้นน่ะ ขนาดฝนบ่ตกจักเทื่อเด้น่ะ ฝนตกมาก็เปียกอยู่พี่น้อง ตกแค่ชั่วโมงเดียวหนึ่งพี่น้อง บ่ได้กินกบกินอึ่งดอก ตกก็ตกแค่ชั่วโมงเดียวหนึ่ง จักปลูกอ้อย จักสิเกิดบ่เกิดดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่ละเฮาเตรียมดินไว้ คนงานก็ตัดอ้อยอยู่ทางล่างพุ้นพี่น้อง คนงานตัดอ้อย ผมปลูกอ้อยก็ปลูก K11 เด้อพี่น้องเอ้ย ผมปลูกแต่ K11 ผมปลูกตั้งแต่ K11 ชมบรรยากาศพี่น้อง ทั้งภูเขา ไฮ่ผมอยู่ใกล้ภูเขาพี่น้องพุ้นน่ะ ภูเขาอะ ภูเขาล้อมรอบ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม